วันนี้วันหวยออกค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งวันความหวังนะคะสำหรับหลายๆคนที่ต้องการจะเสี่ยงโชคนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าสถานที่ต่างๆของการไปหาเลขนั้นค่อนข้างคึกคักทีเดียว บางคนบอกคำชะโนดก็มี บางทีก็บอกว่าอุบัติเหตุนะคะ ชนสาวท้องโต ก็ทำให้ตีเป็นตัวเลขได้เหมือนกัน หรือแม้แต่ลูกดารากลายเป็นว่าโอ้โหมาตั้งสำนักกันเลยดีกว่าคนรักคนรอเลขกันเยอะมาก อันนั้นเป็นส่วนของการที่คนจะเสี่ยงโชค แต่คนที่ขายสิ่งที่จะให้คนเสี่ยงโชคเนี่ยตอนนี้ยังคงได้รับความเดือดร้อนกันอยู่ เพราะแม้จะมีการผ่อนปรนผ่อนคลายในระยะที่สามแล้วก็ตาม แต่ในบางพื้นที่ยังไม่สามารถจะจำหน่ายสลากได้ พวกเขาเองได้รับความเดือดร้อนจึงต้องมาร้องขอความ ช่วยเหลือนะคะ นี่ก็เป็นตัวแทนของกลุ่มผู้ค้าสลากพิการและพ่อค้าแผงลอยค่ะ ที่ไปยื่นหนังสือให้กับทางนายเทวัญ ลิปตพัลลภรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อขอให้ช่วยเหลือเยียวยาจากผลกระทบโควิด สิบเก้า ที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ ตัวแทนของกลุ่มผู้ค้าสลากผู้พิการแล้วก็พ่อค้าแผงลอย เดินทางไปยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายเทวัญ ลิปตพัลลภเพื่อขอให้ช่วยเหลือกลุ่มผู้ค้าสลาก ที่พวกเขาไม่สามารถขายสลากในพื้นที่ห้างสรรพสินค้ารวมถึงในต่างจังหวัด เพราะว่าจุดจำหน่ายสลากถูกสั่งปิดจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นายเทวัญบอกว่าวันนี้มีตัวแทนผู้ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในส่วนของผู้พิการเข้ามาร้องเรียนในเรื่องการได้รับความเดือดร้อนที่สลากเลื่อนการออกรวมถึงการเช่าในพื้นที่เอกชนที่ราคาสูงโดยผู้ค้าสลากขอความช่วยเหลือเงินเยียวยาเพื่อเป็นการเติมสภาพคล่องซื้อสลากและจะนำเรื่องดังกล่าวเข้าสู่กระทรวงการคลังเพื่อพิจารณาต่อไปค่ะ
จากผู้ คนพิการเรื่องการ ค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็มาร้องเรียนในประเด็นเรื่องของ ได้รับความเดือดร้อนจากที่สลากไม่ได้ออกแต่ปัจจุบันก็ได้ออกงวดสิบหก พฤษภาแล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็ออกอีกนะครับแต่ว่าก็มาร้องเรียนในเรื่องของ เช่าพื้นที่ นะครับก็ไปเช่าพื้นที่ในที่เอกชน นะครับหลายๆที่ก็ ค่าเช่าเนี่ยเกือบล้านบาทพื้นที่ประมาณสัก ไม่ถึงสองตารางเมตรนะครับก็มาร้องเรียนทางผู้ค้าสลากเนี่ยอยากได้เงินเยียวยาจากพรก.ครั้งนี้ก็คืออยากได้เขาถือว่าเขาเป็นกลุ่มผู้ เอส เอ็ม อี เหมือนกัน นะครับก็อยากได้เงินตรงนี้เหมือนกันนะครับเพื่อมาเป็นสภาพคล่องในการ ต้นทุนในการมาซื้อสลาก นะครับซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวผมก็จะได้ส่งให้กระทรวงการคลังพิจารณาอีกที นะครับ
เอาละค่ะก็เรียกได้ว่าวันนี้นะคะงวดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงวดที่เรื่องของการค้าการขายสลากนั้นก็เต็มไปด้วยความซบเซานะคะก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ทางกองสลากนั้นมีการผลิตสลากในจำนวนที่น้อยกว่าคราวที่แล้วนั่นเองนะคะก็ต้องรอดูแล้วค่ะว่า นับจากนี้นะคะหลังจากนี้หลังจากที่มีการผ่อนปลนมาตรการในเฟสที่สามไปแล้วเนี่ยบรรยากาศเรื่องของการซื้อขายสลากในงวดหน้านั้นจะกลับมาคึกคักหรือไม่อย่างไรนะคะ